สวัสดีครับ
教えてよ。
วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ
君のこと、君の冒険、世界のこと、
Mr.K ก็หลังจากที่ห่างหายกันไป
何でもどんなことでも。
7 วันเนาะก็สาเหตุเพราะอะไรก็ไปดูในกลุ่มกันได้นะครับ ไม่อยากจะพูดถึงแล้วเดี๋ยวโดนอีกนะครับ ก็วันนี้ครับมีข่าวสารของกาชาใหม่นะครับ ผมจะมาแปล skill ให้รับฟังรับชมกันนะครับ ก็มีตัวละครใหม่มา 3 ตัวเนาะเป็นกาชาของอีเวนต์นะครับคิทนะแคลสบวกกับ support นะครับ ก็กาชาเนี่ยแหละ มาตอนนี้เลย ก็กาชานี่มี rate ออกอยู่ที่ 7.5% นะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่มากัน 3 ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นไอ้เจ้า Shiryu 6 ดาวของอีเวนต์คิทนะแคลสนะครับไอ้เจ้าช็อตนะครับ 5 ดาวของกาชาอีเวนต์คิทนะแคลสแล้วก็ตุ๊กตานะครับ ผมขอเรียกชื่อแบบไทยๆนะ เพราะเนื่องจากถ้าหากผมเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย กลัวว่ามันจะเพี้ยนเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ <laughs> ขอเรียกว่าตุ๊กตานะครับ ก็เป็นของตัวละครของกาชา support นะครับมาเริ่มดูกันจาก Shiryu นะครับ Shiryu ก็เป็น 6 ดาวของ Shiryu ตัวแรกของเกมเลยนะ Shiryu นะครับเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ super type super class แต่มีความสามารถของการกดลากลงได้ด้วย คล้ายกับพวกอาซันจิแบล็กสูทพวกควีนด้วยนะ สามารถกดลากลงได้ถึงจะไม่ใช่ซูเปอร์ก็ตามนะครับ แล้วก็จะมี skill ของ super team ด้วยนะ กัปตันของ Shiryu นะครับก็คือจะลด cooldown ของ skill ไม้ตายนะครับทั้งหมด 1 turn สีแดงสายดาบสายกล้ามนะครับ เพิ่มเลือดไป 1.2 เท่า เพิ่มโจมตีไป 4.5 เท่า ถ้าหากแก้วตรงสีเพิ่มโจมตีไกลเป็น 5.25 เท่า แก้วเนื้อเทียนดีเป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้ามีเลือดนะครับน้อยกว่า 20% ลงไป จะสามารถใช้งาน skill ไม้ตายได้เองอัตโนมัติใน turn ต่อไป ก็สมมุติว่าใน turn นี้นั้นคุณมีเลือดอยู่ที่ 100% แต่ turn นี้นั้นคุณโดนตีมาก็ตาม หรือคุณทำการตัดเลือดของตัวเองก็ตาม เหลือน้อยกว่า 20% ลงไปปุ๊บ turn ต่อไปหรือศัตรูกลุ่มต่อไป skill ของ Shiryu ก็จะออกมาทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งการทำงานของ skill ไม้ตายเองนั้นสามารถทำงานได้แค่ 1 ครั้งต่อการเล่น 1 ด่าน และการทำงานของ skill ไม้ตายเองนั้นจะไม่ไปส่งผลกระทบต่อเวลา cooldown ของ skill สมมุติเวลา cooldown ของ skill นั้นคือเต็ม max แล้ว skill ก็จะเต็ม max อย่างนั้นต่อไป คือจะไม่ส่งผลต่อ cooldown skill นะ คือจะเป็นการปล่อย skill ออกมาแบบฟรีๆนะ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี สามารถกดลากลงได้ ซึ่งการกดลากลงของ Shiryu ก็คือจะส่งผล 5 turn ทำให้ Shiryu นั้น ตีแบบทะลุเกราะทะลุป้องกันทุกอย่างได้เลย 5 turn แล้วก็จะมีการเพิ่มโบนัสโจมตีของ Shiryu เองเพิ่มขึ้นไปอีกบวก 300 เท่านะครับ ก็คือจะตีทะลุเกราะได้แล้วก็ตีแรงขึ้นอีก 300 เท่าของโบนัสโจมตีขึ้นมาแค่ตัวมันเองตัวเดียวนะของ Shiryu นะครับซึ่ง skill นี้นั้นจะกดได้ต่อเมื่อเป็นกัปตันนะครับกดลากลงมานะมันคล้ายกับอันนี้เลยควีนเลยแหละ ควีนตัวใหม่สีม่วงอะนะกดลากลงปุ๊บก็จะเป็นการตีแบบทะลุเกราะได้นะครับ ส่วน skill ไม้ตายก็คือจะทำการ ลดเลือดศัตรูทั้งหมดลงไป 20% ล้าง buff แก้วตรงสีหรือ buff แก้วแพ้ทางสีออก 7 turn ล้างพิษทั้งหมด 99 turn buff เพิ่มค่า chain 1.8 บวก 1.8 นะครับ 1 turn ถ้าหากมี buff ล็อกเป้า อยู่แล้ว จะทำการลดเกราะศัตรูทั้งหมดลงไป 2 turn ให้เหลือ 0 แล้วก็ทำการ buff มือแดงใส่ทั้งหมดแบบทะลุ6เหลี่ยมด้วย buff มือแดงอยู่ที่ 2 เท่า 1 turn เปลี่ยนแก้วตัวเองให้กลายเป็นแก้วของ TND ได้แค่ตัวเองนะครับ แล้วก็จะหานะครับเราทีมเรามีเลือดน้อยกว่า 20% ลงไป จะมีการ buff ล็อกเป้าให้นะครับ buff ล็อกเป้านี้จะทำให้ตัวละครของเราที่เป็นสายดาบและก็สายกล้ามนั้น ตีศัตรูแรงขึ้นอีก 2 เท่านะครับ แล้วก็ถ้าหากสายดาบหรือสายกล้ามนั้นตีไปและสามารถฆ่าได้ด้วย ก็สามารถลด cooldown ของตัวละครนั้นๆที่ตีไปให้ได้2 turn นะครับ buff ล็อกเป้านี้อยู่1 turn นะครับ ถ้าหากมีเลือดมากกว่า 20% ขึ้นไป ก็จะ buff ล็อกเป้าให้เหมือนกัน แต่จะมีความแรงอยู่ที่ 1.75 เท่า คือเบากว่า แล้วก็จะมีการลด cooldown ได้อยู่ที่1 turn นะครับ ก็คือว่าลด cooldown น้อยกว่า แล้วก็ความแรงก็จะเบากว่า ถ้าหากมีเลือดน้อยกว่า 20% นะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่ย buff ล็อกเป้านี้สามารถทะลุหกเหลี่ยมได้นะ สรุปก็คือว่าถ้าหากมีเลือดมากกว่า 20% หรือน้อยกว่า 20% ก็ตาม ก็จะมี buff ล็อกเป้าแน่นอนเลย แต่แค่ว่าถ้าหากมีเลือดน้อยกว่า 20% buff ล็อกเป้านี้จะแรงเป็น 2 เท่า ถ้าหากมีเลือดมากกว่า 20% buff ล็อกเป้านี้ก็จะแรงแค่ 1.75 เท่านะครับ turn เท่ากันต่างกันแค่ความแรงนะครับ ก็ถือเป็นตัวละครที่เอาไป buff เสริมให้กับทีมได้ดีนะ เพราะมีทั้ง buff ล็อกเป้า มีทั้ง buff มือแดงด้วย คือมีทั้งมือแดงทั้งล็อกเป้านี่มันโคตรแจ่มเลยนะ เอาไปเสริมทีมได้ดูดีแถมมีการลดเกราะได้ด้วย บวกเพิ่มค่า chain ได้ด้วย ดูดีนะครับ เอาไปเป็นตัวละครเสริมทีม ไม่ใช่ตัวละคร buff หลักอะ่ะ มันคือ buff เสริมทีมที่โคตรดีนะ แล้วก็ skill ของ super team นั้นเวล 1 2 3 4 5 เงื่อนไขเหมือนกัน skill ก็คล้ายๆกันนะครับ เงื่อนไขก็คือจะต้องมีพวกกลุ่มหนวดดำ2ตัวขึ้นไปในทีม หรือจะเป็นคุซันด้วยหนวดดำแล้วก็คุซันนะครับ จริงๆหนวดดำจริงๆคุซันก็นับเป็นกลุ่มของหนวดดำใช่ไหมตอนนี้คือแค่ง่ายคือมีกลุ่มหนวดดำนั่นแหละ ใครก็ได้ สัก 2 ตัวในทีมนะครับ skill ของ super team ก็คือเวล 5 นะ จะ buff โจมตีทีมให้ 2.25 เท่า ให้กับสายดาบ สายกล้าม 1 turn buff เพิ่มค่า chain ให้ 1.3 เท่า แล้วก็จะมีการทำให้แก้วถือสีเป็นแก้วตรงสีทั้งหมดได้ด้วยนะครับ 1 turn นะ ก็เงื่อนไขไม่ยากหรอกก็คือว่าใส่อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มหนวดดำนั่นแหละ จะเป็นหนวดดำเอง จะเป็นพวกช็อต เป็นพวกเดวองอะไรก็ได้ในกลุ่มของหนวดดำนะครับ แล้วก็นับรวมคู่สันด้วยนะ ใส่ไป 2 ตัวนะครับ support ก็ sup ให้กับพวกกลุ่มหนวดดำทุกตัวนะครับ support ก็คือจะออกมาเมื่อโดนศัตรูเปลี่ยนแก้วเรา จะออกมาล้าง buff แก้วตรงสี buff แก้วแพ้ทางสีให้ 3 turn แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วตัวละครที่ support อยู่เป็น TND นะครับ โดยรวมก็เป็นตัวละครเอาไป buff เสริมทีมที่ดูดีนะครับ น่าจะเอาไปใช้กับบอสใหญ่ดูดีนะ เพราะมันมีทั้ง buff มือแดงทั้ง buff ล็อกเป้าเนี่ยมันดูดีแบบดีโคตรๆเลยนะ2 buff พร้อมกันเลย ดูดีมากๆเล่นย้ำเลยดูดีมากๆเลยนะ Shiryu ครับในการ buff เสริมทีมนะครับ ส่วน skill ของในโหมด P R พันลัมเบิลนะครับ เกือบพูดอีกแล้ว พาเลตลัมเบิลนะครับ ก็จะเป็นทีมของสายกล้าม เหรอ ทีมกล้ามเหรอ นึกว่าดาบ ทีมกล้ามนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่มป้องกัน เพิ่ม cri ถ้าหากเราตีติด cri 2 ครั้งขึ้นไป จะมีการ buff เพิ่มของโจมตีความเร็วสายกล้ามขึ้นไปอีกนะครับ ทีมกล้ามนะ ส่วน skill ก็คือจะมีการ buff ให้กับตัวเอง buff โจมตี buff cri 15 วิแค่ตัวเองนะครับ แล้วก็ ศัตรู1ตัวที่มีเลือดน้อยสุดโดน damage แบบทะลุเกราะป้องกันไป 2.5 เท่านะครับ แล้วก็จะหาในทีมนั้นมีพวกกลุ่มหนวดดำสักตัวหนึ่งในทีม สายกล้ามก็จะมีการ buff โจมตี buff cri เพิ่มขึ้นให้ 1.5 เท่านะครับ 15 วินะ ก็บังคับให้มีสายกล้ามเหรอ ผมขอไปเช็ค สักครู่หนึ่งเพราะพอดีจำ skill ไม่ได้นะครับสายกล้ามใช่ไหม ถ้าเป็นหนวดดำไอ vs Law เนี่ยหนวดดำ vs Law มันสายอะไร ขอเช็คสักแป๊บหนึ่ง ก็กล้ามครับโอเคเพราะงั้นเราสามารถใส่เป็นหนวดดำของร่างหนวดดำ vs Law Limited ได้1ตัวแล้ว ไอ้เจ้า พี่เนี่ยพี่นะผีเนี่ย ที่เป็นสายกล้ามเหมือนกันโอเคเพราะงั้นก็ใส่พี่นะผีได้แล้วก็เป็น หนวดดำ vs Law ได้และใส่เป็น Shiryu ได้เนาะทีมของสายกล้ามใหม่ เรียกว่านี่คือกล้ามใหม่นะกล้ามหมายว่าหนวดดำนะครับกล้ามทีมหนวดดำ เต็มๆเลยนะถือว่าโอเคนะน่าลองเล่นดูนะครับก็สรุปโดยรวมถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไป buff เสริมให้กับทีมที่ทำให้ทีมนั้นทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นที่ดูดีมากๆส่วน skill ของในโหมด Pirate Rumble นั้นก็ดูเป็นทีมกล้าใหม่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเก่งขึ้นมากหรือน้อยเพราะตัวละครของมันนั้น ดูทีมมันแพงนะ <laughs> เพราะน้าผีอยู่กาชาของTreasure Map ใช่ไหม น้าผีอยู่กาชาอะไรวะอ๋อกาชาของ Pirate Rumble แล้วก็ Shiryu อยู่กาชาของอีเวนต์นี้ส่วนไอ้เจ้าลอโนดามคืออยู่กาชาของ Limited เนาะก็ต้องเปิดกาชากันไป3ตู้แหละถึงจะได้มาครบๆกันนะครับของทีมกล้ามใหม่นะ Shiryu กับ6ดาว5ดาวใหม่ครับเจ้าช็อตนะครับช็อตนี่กินผลอะไรอ่ะมันถึงใช้ไฟได้อ่ะ หรือเป็นไฟแบบที่ซันจิใช้อ่ะคือแบบว่าไฟที่คิดมาเองอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจอ่ะ จำไม่ได้ว่ามันใช้ skill ใช้ผลอะไร skill ของช็อตก็คือสามารถลด cooldown ของสายกล้ามได้2 turn ทำให้ศัตรูทั้งหมดติดเผาไหม้ damage 50 เท่า3 turn แล้วก็ล้างของเกราะผ่าครึ่งได้6 turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดที่เป็นมืดมนแล้วก็แพ้ทางสีให้กลายเป็นแก้วตรงสีได้ บวกเพิ่มความแรงของ buff เพิ่มค่า chain แบบบวกให้ 0.5 นะครับ3 turn นะ แล้วก็จะหากกัปตันเป็นสายของกล้าม จะมีการ buff โจมตีศัตรูที่ถูกเผาไหม้หรือลดเกราะได้แรงยิ่งขึ้น 2.25 เท่าให้คุณได้ 3 turn นะครับ ตัดเลือดตัวเองลงไป 90% นะ ก็เอาไป combo กับ Shiryu นั่นแหละ กด skill ตัวนี้ปุ๊บ เลือดหายไป 90% แถมมีการ buff โจมตีพวกลดเกราะแรงขึ้นได้ด้วย คือ combo กับ Shiryu ใหม่นั่นแหละ support ของช็อตให้กับพวกกลุ่มหนวดดำนะครับ skill support ก็คือสามารถออกมาเมื่อตัว support กดไม้ตาย เพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain ให้ 0.25 เท่านะครับ ในโหมดของ PVP ไม่มีครับ สุดท้ายก็จะเป็นน้องตุ๊กตานะครับ กลัวเรียกชื่อภาษาอังกฤษและจะโดนอีกรอบ <laughs> ผมยิ่งเป็นคนพูดไม่ชัดด้วย <laughs> ขอเรียกว่าตุ๊กตานะครับ skill ก็คืออันนี้เป็นตัวละครของกาชา support นะ จุดเด่นคือ support นะครับ แต่ skill ไม่ตายก็ดูดีอยู่นะ skill คือสามารถล้าง buff ของไม่ตายได้ 6 turn ถ้าหากมีเลือดน้อยกว่า 91% ลงไปสามารถล้างของ โซ่ได้ 5 turn แล้วก็จะมีการตัดเลือดตัวเองลงไป 90% สายหมัดกล้าม buff โจมตีให้ 2.25 เท่าให้คุณได้ 3 turn นะครับ skill ถือว่าดูดีนะ ถึงจะเป็นตัวละคร support ก็ตาม จุดเด่นคือ support คือให้กับโคบี้ เฮลเมโป ทาชิงิ กราฟ เซงโงคุ คิซารุ อาคาอินุนะครับ sup ก็คือจะออกมาเมื่อกด skill ไม่ตาย ลดต้านทานของสายหมัดลง 10% 1 turn เพิ่ม turn ของการ buff heal เลือดตอนจบ turn ให้ 1 turn แนะนำเลย sup ให้กับโคบี้ใหม่หรือกราฟใหม่แม่งโคตรเข้ากันมากๆ กราฟโคบี้เนี่ย support เป็นตัวเนี้ยแจ่มมากครับ ในหมวดของ PVP ไม่มีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวละครใหม่ 3 ตัวนะครับ ถ้าหากคุณกำลังหานะครับ ID ดองเพชรนะครับ ผมแนะนำครับ Zombie Rush นะครับ ก็มีหลากหลายเกมนะ ช้าง One Piece Bounty Rush One Piece Treasure Cruise นะครับ Bleach Brave Soul Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling Dragon Ball Dokkan และก็7บาปนะครับ ก็มีหลายแบบให้คุณเลือกนะ มีทั้งแบบ 10 ซึ่งจะเป็นการสุ่มออกมา มีราคาเต็มๆของ Android iOS มีหลากหลายให้คุณเลือกกันนะครับ Zombie Rush นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดูไม่ได้หวือหวาแต่ดูช่วยเหลือทีมหรือทำให้ทีมของคุณนั้นมี damage ที่แรงขึ้นได้ แล้วก็ถ้าหากนะครับคุณมีกราฟหรือโคบี้นั้นเปิดหาตุ๊กตาเอาไว้ก็ดูดีนะครับเพราะมันสามารถ support ที่โคตรเข้ากันเลยนะ ลดต้านทานสายหมัดได้และแถมมีการเพิ่ม turn ของการ buff heal เลือดต่อจบ turn ได้ด้วยถือว่าเข้ากันมากๆนะครับ ส่วน Shiryu กับช็อตนั้นโอเคอวยของเดือนนี้แน่นอนนะแต่เดือนหน้า ผมคิดว่าน่าจะได้ใช้งานอยู่ Shiryu นะเนื่องจากไอ้ buff ของล็อกเป้าแล้วก็มือแดงเนี่ยมันดูดีมากเลยนะของการเร่ง damage ในโหมดบอสใหญ่เนี่ยถือว่าตรงเนี้ยดูดีมากครับเพราะงั้น ถ้าหากเดือนหน้าหรือมีบอสใหญ่มาที่มันมีการอวยของสายดาบหรือสายกล้ามหรืออวย กลุ่มของหนวดดำก็ตามตัว Shiryu เนี่ย ได้ใช้งานแน่นอนเพราะมันเป็นตัวละครสามารถทำให้เรานั้นมี damage ที่แรงมากขึ้น ของ buff มือแดงแล้วก็เร่งเป้าถือว่าแจ่มมากๆ Shiryu เนี่ยของการเร่ง damage ของบอสใหญ่นะครับ ส่วนกาชาเดือนนี้มี2ตู้นะครับตู้1มาตอนนี้ตู้2ก็มาตอนนี้แหละเพราะกว่าจะลงคลิปนี้ก็คงมาแหละ <laughs> จบในวันที่27นะครับ27เดือนนี้นะครับ3ทุ่มนะครับกาชานี้เปิดครั้งแรก50เพชรเหรอ แล้วก็เปิดครั้งที่5 8 13 18 21ได้ใบแดง1ใบเปิดครั้งที่7 11 16 23ได้ตัวละครที่เป็นของอีเวนต์แน่นอน1ตัว จะหากเปิดตู้2จะเป็นได้ตัวละครของ support แน่นอน1ตัวนะครับตู้1ของอีเวนต์ตู้2ของ support นะครับแล้วก็เปิดครบ25ครั้งนะครับได้เป็น Shiryu ใหม่1ตัวนะ ตู้1ตู้2ด้วย ส่วนตัวละครนะครับในตู้นะครับตู้1นั้นก็จะเป็น Shiryu เป็นชอปเปอร์เป็น6ล่องนภาของกาชาอีเวนต์นะครับ ชอปเปอร์เหรอ น่าสนใจอยู่นะ6ล่องนภานะครับ ส่วนตู้2โอ้เปิดตู้2เถอะเพราะมีน้องงูมาครับน้องงูนี่มันดูน่าสนใจนะอาจจะยังไม่ค่อยหวือหวาก็ตามแต่เห็นรู้สึกว่าทีมเขียวก็น่าดูน่าใช้งานอยู่นะทีมเขียวของน้องงูเนี่ยก็ แนะนำนะผมแนะนำว่าเปิดเป็นตู้2ดูดีกว่านะครับเพราะน้องงูมาดูดีกว่าไงน้องงู Shiryu นะครับ ประมาณนะครับกาชาของอีเวนต์นะครับถามว่ากาชานี้น่าเปิดหรือเปล่านะครับถ้าหากคุณต้องการจะเล่นอีเวนต์ได้แบบสบายสบายเก็บแต้มง่ายๆตีบอสง่ายๆก็เปิดก็ได้ถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวละครเก่งๆหายากๆใช้งานหลากหลายนะรอ รอกลางเดือนหรือต้นเดือนก็ไม่รู้สิของเดือนพยนครับพฤศจิกายนนี้ก็จะมีตัวละครของฉลอง 10.5 ปีมานะจะมาแล้ว <laughs> อีกไม่กี่วันเองเพราะงั้นถ้าหากคุณต้องการตัวละครเก่งๆก็รอกลางเดือนพยก็ได้หรือรอไปเลยสิ้นปีของปีใหม่ก็จะมาของ Limited อีกรอบหนึ่งนะครับกาชานี้เปิดเพื่อเน้นของอีเวนต์นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนใหม่ครับกับกาชาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ตามเพื่อเป็นใจให้ผมเลยครับมาสวัสดีครับ